เพื่อนๆครับ สวัสดีครับ ใครที่จะสอบภาคคนะครับของครูผู้ช่วยกรณีปกตินะครับ อันนี้ผมขอหยิบยกนะครับ กรณีพิเศษมาให้ชมนะครับว่าข้างในควรมีอะไรตามตัวชี้วัดนะ สิ่งที่ต้องมีนะครับ ให้ไปเป็นแนวทางการทำนั่นก็คือ1แหละคำนำนะครับ2สารบัญนะครับ เรามาดูเนื้อหาของสารบัญเวลากรรมการท่านเปิดดูเนี่ยท่านจะเปิดดูตามนี้นะครับ ท่านจะให้คะแนนตามตัวชี้วัดที่มี อย่างเช่นท่านบอกว่าการศึกษาก็ต้องมีการศึกษานะครับ อย่างเช่นวุฒิระดับปริญญาตรีขึ้นไปใช่ไหมล่ะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้นะครับ ประสบการณ์ในการปฏิบัติหน้าที่การสอนอันนี้ตัวชี้วัดมันก็จะต่างกันนะ ผลที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่การสอนนะครับ บุคลิกท่าทางเราเปิดดูข้างในนะครับ อันนี้ตัวอย่างของเล่มนะครับ อันเนี้ยก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อเรื่องนะครับ ก็ต้องมีข้อมูลผู้ขอรับการประเมินเบื้องต้นนะครับ ถามว่ามีคะแนนไหมตอบไม่มีนะครับ แต่ใส่เพื่อเป็น first impression ให้กรรมการเขารู้สึกประทับใจนะครับ อันเนี้ยนะครับตัวชี้วัดเขาจะเป็นประสบการณ์ในการจัดการเรียนการสอนก็มีผู้บริหารนะครับ รับรองหนังสือให้นะ ตรงนี้นะครับ ประสบการณ์ท่านก็ list มาเลยกี่ปีกี่ปีนะครับทำเป็นแบบเนี้ยนะ ถ้ามีประสบการณ์ในสถานศึกษานะครับ ก็ทำได้แบบนี้นะครับ อันนี้ต้องเรียนเน้นย้ำว่าเป็นเล่มของครูผู้ช่วยกรณีพิเศษนะครับ อันเนี้ยนะครับ เกี่ยวกับด้านการจัดการเรียนรู้นะครับ การจัดการเรียนรู้ก็ไล่มาเลยนะครับ ตั้งแต่วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้นะครับ แล้วก็มาจัดทำเป็นโครงสร้างรายวิชานะครับจัดการเรียนรู้นะครับ ใส่แผนใส่ใบงานเข้าไปนะ เนี่ยนะครับ มีวิจัยในชั้นเรียนนะครับ คือเป็นองค์ประกอบตามเขาทำวิทยาฐานะเลยนะครับ ที่เอามาใส่นะ ไม่ต้องยากนะเพื่อนๆนะ อันนี้ปฏิบัติหน้าที่อื่นที่รับมอบหมายนะครับ คือส่งเสริมการเรียนรู้นะ ก็ใส่เข้าไปอย่างเช่น ได้รับเป็นงานชุมชนสัมพันธ์งานอนามัยโรงเรียนนะครับ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนอันนี้สำคัญนะ มันต้องมีนะครับ สอนยังไงแล้วผลมันเกิดเป็นยังไง อันเนี้ยนะครับเขายกตัวอย่างของร้อยละ 70นะครับ ก็คือผู้เรียนมีระดับเกรด3ขึ้นไปอะนะครับ ผู้เรียนมีระดับผลการเรียนระดับ3ขึ้นไปร้อยละ70อันเนี้ยก็เอามาเลย ห้องที่มีผลการเรียนสูงเลยนะครับเนี่ยสังเกตดูเห็นไหมเกรด4ทั้งหมดเลยนะครับ แนวทางในการแก้ปัญหาแนวทางปฏิภาณไหวพริบก็มาเลยตั้งแต่การทฤษฎีการแก้ปัญหานะครับ คือกรรมการถามมาเรายกอันตัวนี้ทำเลยนั่นก็คือ1ยอมรับปัญหา2กำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหา3ลงมือทำตามแผน4ติดตามประเมินผลเนี่ยมันจะเป็นระบบงานของ PDCA เลยนะครับ เทคนิคการแก้ไขปัญหา1ต้องยอมรับปัญหา2กำหนดแนวทางนะครับ คือเขามันจะมีในเกณฑ์อยู่นะในเกณฑ์ภาคคอที่ท่านอะนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหาของท่านอะ ข้าพเจ้านำหลักพุทธศาสนาโอ้อันนี้ก็ นำอริยสัจสี่นะครับ มาแก้ไขปัญหาด้วย มีทั้งหลักธรรมแล้วก็หลัก ทางวิทยาศาสตร์นะครับ ทักษะด้านการจัดการเรียนรู้นะครับ นี่ที่ผมได้นำเรียนไปนี่นะครับ ก็มีแผนการเรียนรู้มี K มี K มี K มี P มี A นะครับ มีความรู้ทักษะนะกระบวนการแล้วก็คุณลักษณะนะครับ นะอันนี้เป็นมาตรฐานการเรียนรู้เพราะว่าเป็น อะไรครับ เป็นแผนการสอน พื้นฐานนะครับ เป็นแผนพื้นฐานไม่ใช่เพิ่มเติมนะ เนี่ยนะครับก็ใส่มานะครับ สื่อการสอนท่านมีอะไรก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่ สื่อการสอน นี่นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะท่านไปประยุกต์ใช้นะครับในเล่ม แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็ต้องมีในเรื่องของความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย อันนี้มีทุกการสอบเลยนะ ประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยมีทุกการสอบเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาอยากให้ เราเข้าใจในเรื่องประวัติศาสตร์จงรักภักดีนะครับ ต่อสถาบันหลักของชาติศาสนานะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ประวัติศาสตร์ชาติไทย ส่วนใครอยากได้ไฟล์ตัวเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะอัพให้นะ เดี๋ยวผมจะอัพให้ การเข้าใจประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยมันจะแบ่งเป็น3พารากราฟนะข้าพเจ้ามีความเข้าใจประวัติศาสตร์ชาติไทยยังไงนะครับ2ข้าพเจ้าเนี่ยนะครับนำประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยนะครับ มาถ่ายทอดสู่ตัวเด็กยังไงนะครับ นะแสดงออกถึงความจงรักภักดีอย่างไรนะครับ นี่คือ การนำเสนอนะครับ เวลาที่ท่านเข้าไปในห้องสอบนะครับ อย่างเช่นกรรมการเขาอาจจะถามว่า ประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยท่านมีความเข้าใจว่าอย่างไรเกี่ยวกับสถาบันหลักของชาติ ท่านอย่าลืมนะสถาบันหลักของชาติเนี่ย ท่านต้อง เข้าใจสถาบันหลักของชาติก่อนประกอบด้วยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับสามอย่างนี้นะครับ ท่านจะ เอามารวมให้เป็นเรียงร้อยถ้อยคำได้อย่างไรนะครับ ซึ่งผมได้ทำไว้หมดแล้วนะก็เท้าความมาตั้งแต่ การเสียสละเลือดเนื้อของบรรพบุรุษมาเลยนะครับ แล้วก็ จนถึงมีประเทศชาติในปัจจุบันนี้นะครับ และเราจะต่อยอดหรือ แสดงความจงรักภักดีนี้อย่างไร และจะส่งทอดถ่ายทอดสู่นักเรียนได้อย่างไร อันนี้คือสิ่งที่เขาต้องการนะ เพราะว่าทำยังไงเด็กสมัยใหม่นี่ถึงจะมีความรู้ความเข้าใจตระหนักรักชาตินะครับ แล้วก็เข้าใจในเรื่องของสถาบันหลักของประเทศ นี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับ ถ้าตัวไฟล์ตัวนี้มีประโยชน์นะ ผมก็จะอัพไว้ให้นะครับ แต่ไม่ใช่วันนี้